เมามอย ซอยเก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
สยบข่าวแม่ไม่ปลื้มไปได้เลยละจ้า ล่าสุดนางเอกสาวคิมคิมเบอรี่โพสต์ภาพขณะกำลังนั่งจิบกาแฟแบบชิลๆกับคุณแม่และพี่สาวของแฟนหนุ่มหมากปริญ พร้อมขึ้นแคปชั่นว่าสามสาวทัวร์ชิมร้านกาแฟ หนุ่มหมากยังเข้ามาคอมเมนต์ว่าเปิดร้านกันเองเลยมะ เห็นทั้งภาพและแคปชั่นน่ารักน่ารักแบบนี้แล้ว คงยืนยันได้เลยว่าทั้งสามสาวเขา love กัน ไม่ได้มีปัญหาอย่างข่าวลือสักหน่อยอะ
โอเคนะ
Happy Birthday to คุณแม่กบสุวนันท์ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันเกิดอายุครบ สามสิบเก้า ปีพอดีเป๊ะ เจ้าตัวพร้อมครอบครัว ลูกสาวน้องณดาและน้องณดล รวมทั้งเพื่อนๆ ก็ไปร่วมทำบุญวันเกิดแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ส่วนคุณสามีบรูคดานุพรจะมีของขวัญอะไรมอบให้เป็นพิเศษต้องไปสืบกันเอาเองเลยจ้า
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ส่วนคู่นี้หวายปัญญริสาและแฟนหนุ่มลูกครึ่งมิโนก็ขยันโชว์ความหวานให้คนไร้คู่ได้ตาร้อน ล่าสุดสานต่อความหวานด้วยการจูงมือกันไปท่องยุโรป ดื่มด่ำความโรแมนติกต่อเนื่องถึง สาม ประเทศ ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์และอิตาลี ที่เห็นแล้วก็อดอิจฉาอิจฉาไม่ได้ โดยเฉพาะภาพที่ทั้งคู่หวานฉ่ำอยู่ในนครเวนิส happy สุดๆแบบนี้จะมีข่าวดีเมื่อไหร่นะ
เฮ้เฮ้เฮ้